ตอนนี้ทางพัฒนาสังคมแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขามีการบูรณาการทีม One Home ค่ะพมแบ่งปันสร้างสุขลดทุกข์ให้กับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเจ้าหน้าที่และก็บุคลากรในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากเก้าจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เขาก็รวมรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนโครงการบูรณาการทีม One Home พมรวมขับเคลื่อน เอ็ม โอ ยู ตามแนวทางสหกิจศึกษารวมพลังภาคีส่วนทางสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนเปราะบางแล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาที่หลากหลายในปัจจุบันนายธนสุนทรสว่างสาลีรองปลัดกระทรวงการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องสร้างกลไกเพื่อขับเคลื่อนด้านสังคมทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนโครงการดึงงานฮาตีโครงการศูนย์ช่วยเหลือสังคมพมสมาร์ทแล้วก็
อืม
อี เอส เอส Help Me ปักหมุดหยุดเหตุบริการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคมรวมไปถึงช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้รวมกันบริหารความร่วมมือในลักษณะสี่ท่อนะคะ ประกอบด้วยท่อแรกก็คือทัศนคติ ก็คือการสร้างแนวคิดในการช่วยเหลือตัวเอง ท่อที่สองก็คือทักษะค่ะ ก็คือการส่งเสริมทักษะการสร้างรายได้ ท่อที่สามก็คือทรัพยากรก็คือต้นทุนชีวิตที่แตกต่าง และการส่งเสริมในส่วนที่ขาดแคลน และก็ท่อสุดท้ายก็คือทางออกค่ะ ก็คือการรวมกันคิดวิเคราะห์หาแนวทางแก้ปัญหารวมกันทางนี้เนี่ยก็เพื่อแบ่งปันสร้างสุขและก็ลดทุกข์ให้กับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ แต่ว่าพันธุ์มารื้อค่ะ กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็จัดขึ้นเพื่อมุ่งหวังให้ทุกภาคส่วนเนี่ยรวมกันทำงานเชิงรุกประสานติดตามงานที่เป็นระบบ รวมถึงสามารถให้บริการกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและก็รวดเร็ว อีกทางยังเป็นการนำข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะของผู้ร่วมประชุม เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในการช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เป็นการบูรณาการทีมนะคะภายใต้ชื่อโครงการว่า
อืม
One Home นะคะในการที่จะสำรวจนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัวนะคะที่ได้รับผลกระทบในด้านต่างๆรวมถึงเป็นกลุ่มเปราะบางในพื้นที่เพื่อจะสร้างสุขแล้วก็ลดทุกข์ให้กับคนในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่